ของลุงแดงใช่ไหม
แดง
พบกับชุดที่2ครับพี่น้องครับ ชุดนี้เป็นวัวรอยเข้าขุนนะครับบามัน ไปกาญจนบุรีครับบ้านลุงแดง ราคาเท่าไหร่ครับ
43,000 7 ตัว
43,000 7 ตัว1 2 3 4 5 6 7ถึงไอตัวนี้วะ7ตัวนี้ 43,000นะครับชุดนี้ 43,000แล้วเริ่มจากไอ้เล่ตัวนอนนี่เท่าไหร่ นี่เท่าไหร่ครับ
52,000 ตัว
52,000 10 ตัวนะครับ1 2 3 4 4ตัวนอนใช่ไหม ตัวนอนนี่นะครับ4 5 6 7 8 9ไหนอีกตัวละ
เนี่ย10 ตัวไหนตัวโตเนี่ยไหนตัวนี้เนี่ย โอ้ เนี่ยไหนตัวใหญ่นี่เลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9
เออ
9หรือ10
ก็ไอ้10 ตัว ตัวนู้นตัวแล้วตัวนั้น
ตัวไหน ไอตัวแดงนู่นที่เว้นไปนู่นตัวนึง
ตัวแดงตัวแก่นะ ตัวแก่เนี่ย อย่างนี้เนี่ย
นี่นะครับ มีหลายรุ่นรวมกันแต่ตีเป็นราคาเดียวเลย 53,000 นี่ครับ
52,000
52,000ครับ
10 ตัวชุดนี้10 ตัว
10 ตัว 1 2 3นี่ครับมีใหญ่ๆ4ตัวครับใหญ่จริงๆ4ตัวครับ
นู่น7 ตัว ใหญ่จริงๆ7 เอ้ย7 ตัว7
<laughs> ตัวนี้ด้วยนะอยู่ในราคา 52,000 นะครับ นี่ครับโอ้โหนี่ก็ใหญ่อายุดีครับ ชาโลเล่นี้ด้วย ตัวนี้เว้นไว้ไม่ใช่ เป็นในตัวนี้ตัวที่10นะครับเป็นตัวนี้นะครับนี่ 52,000 ครับผม นี่ข้อของพี่น้อยนะครับพี่น้อยบ้านสวน พี่น้อยกับลุงจุกบ้านสวนนะครับ วัวชุดนี้มาจากภาคเหนือครับจากลำปาง
เดินทางสู่ ไหนอ่ะตอนตกไปเนี่ย
เดินทางไปภาคตะวันตก <laughs> มาข้อของน้ารวยครับ น้ารวยไม่ซวยทั้งปี
ครับผม
ชุดไหนครับ
ขายแล้วครับ
30,000เท่าไหร่ 37,500ขายแล้วขายให้ลุงแดง ไปกาญจนบุรีนะครับ 37,500ครับ ขายเสร็จแล้วก็กินน้ำกินฟางนี่นะครับตัวอย่าง 37,500นะครับ พวกนอนนี่เราไม่กวนเนาะเขานอนอยู่เคี้ยวเอื้อง ข้างนอกเท่าไหร่ครับ
ชุดนี้ยังไม่ได้ขายครับ
ราคา
33,500
กี่ตัวครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ตัว
11 ตัว 33,500 ราคาร้องอยู่นะครับ
ราคาร้อง ครับ
ดูครับ ได้สีได้หนัง
สวย สี่ย่อม3ตัว
ชุดนี้เล็กหน่อย3ตัวนี้เล็กหน่อย ครับ ถ้าแยกขายไหมครับก็เป็นอีกราคาหนึ่ง
แยกขายขายขายครับ
แยกก็ขายนะครับไม่ใช่ว่ายกทีเดียวเลยนะมาเลือกชมได้ครับ
ครับผม
ชุดนี้ของนักสืบราคาครับ
44,500ร้องอยู่
กี่ตัว
12 ตัว
12ตัว 44,500 เห็นแต่ท้ายอยู่นี่แต่โตนะครับ12ตัวครับ 44,500 ครับ1 2 3 4 12ตัวนี่ มาเลือกมาเอาจูงออกมาดูได้เลยนะครับ ของนี้ชาโลเล่เท่าไหร่ครับ 43,000 6ตัว6ตัวครับ 43,000 ลองอยู่นะครับมาดูมาต่อได้ครับ
เอา
คู่นี้นะครับ
ฟังตรงไหนแล้ว
คู่นี้ 75,000 ต่อได้
มันมานี่ก็ไล่ได้สีเพิ่มแล้ว
สวยๆ 75,500 นะครับ เป็นคู่กันเลยครับ
โอ้จะมีอ่ะพี่นะ
อาราบามันนี่นะครับ
บามัน
ฮะ 32,500 ครับ นี่ร้องอยู่นะครับ คู่นี้ 75,000 นะเล็งให้ดีครับ ข้างในครับขายไปเท่าไหร่ อ๋อเขาฝากไว้ ขอบคุณครับ ชุดนี้ของพี่เสมียนครับมกทายกประจำตลาด เท่าไหร่ครับพี่
42,500ครับ
ขายยัง
ขายแล้วครับ
42,500 ขายแล้ว โอ้โหเป็นพระเอกเลยนัดนี้ ดูเอาครับ ข้างหลังด้วยนะ รวมกันหมดนะครับเราไม่เห็นมันนอนอยู่นะเขานอนอยู่ แล้วก็คู่เล็กๆแบบนี้ครับ คู่เล็กนี่ลองเท่าไหร่พี่ 34,500 หนึ่งตัวต่อหนึ่งตัวนะ สี่ตัว ต่อหนึ่งตัว 34,500 1 2 2นี่นะครับ 34,500 ร้องอยู่นะครับ คู่นี้โต5ไอ้3มา นี่ครับ3 4ตัวนี้นะครับตัวนี้นอนอยู่อ่ะลุกหน่อยลุก ลุก นี่นะครับร้อง 34,500 ครับ ชุดนี้ขายแล้วนะครับตีตาเรียบร้อย สเปคจริงๆครับสเปคเวียดคำสั่งเวียดมาแล้วแบบนี้ เฉลี่ยเท่าไหร่ครับพี่
ตัวละ58,000ครับ
58,000 นะครับ
58,500
หมดเลยใช่ไหมที่นอนนี่ด้วยแล้วมั้งโอ้โห อายุดีจริงๆครับ 58,500 นะครับนี่คู่นี้ด้วย ตัวนี้ด้วยนะครับ 58,500 เฉลี่ยต่อตัวนะครับ ไปกำแพงเพชรครับ สเปคเวียดนามครับต้องแบบนี้ นี่ครับ นี่ครับเลี้ยงไม่นานครับ บริการหญ้าด้วยนะครับมัดละ10 บาทครับ มีหญ้ามาขายที่ตลาดมัดละ10 บาท ตัวเท่าไหร่ครับพี่ชุดนี้ เท่าไหร่ครับ
เดือนละ9,000 กว่า
19,000 กว่าๆเป็นวัวไทยนะครับ ราคาร้องอยู่ 19,000 กว่าๆนี่ครับกี่ตัวพี่บุญกี่ตัว24ข้างหลังอะ
ข้างหลัง
ขายไปยัง
ตัวขายไปคู่
7 ตัวครับลองเท่าไหร่พี่
ตัวละ23,000
23,000ลองนะที่ขายแล้วเท่าไหร่
ขายไปตัว24,000 สองตัว
ขายไปแล้ว2 ตัว 24,000ที่พ่นสีเนาะ ครับผม โหยังอยู่นะครับไอ้ชุดนี้นี่ยังอยู่ใช่ไหมพี่
ยังครับไม่ได้ขายเลยลองอยู่นะ ขายจริงก็ไม่ถึง
9,000 กว่า ขายจริงก็ไม่ถึงเฮ้ ขุนเร็วนะครับแบบนี้อ้วนเร็ว20 กว่าตัวครับ24 <laughs> ชุดนี้ของพี่ขิมกี่ตัวครับพี่23ร้องราคา
24,500
24,500 ครับนี่ครับ23 ตัวแบบนี้ มีเชื้อนะครับ เป็นไทยใหญ่นะครับ23 ตัวยังไม่ได้ขายนะมาติดต่อได้เลยนะครับ มาคอกนี้ของทีมงานม่วง2ตัวร้องเท่าไหร่ อาร์ตร้องเท่าไหร่
จับ80,000
จะ 80,000 2ตัว 80,000
ครับ เอา82,000เอา80,000แล้ว
เพชรบุรีต่ออยู่
37,000ได้ไหม
ฮะ
37,000ได้ไหม
อาร์ตแบบนี้เท่าไหร่อาร์ต
26,000
25,800ราคาร้องอยู่นะครับแบบนี้
ได้เปล่าปะอาร์ต
เอามาดูขึ้นแม่ลูกหนึ่งคู่
12,500ครับ
ตัวนี้ 12,500 ขายยัง
เราลูกเรือครับ
ขายแล้ว 12,500 แล้วจูงมาทำไม
เขาเก็บครับ
ขายแล้วนะครับ 12,500 ในอาร์มขายแล้ว
จัด 12,500
อ้าวขึ้นไปแล้วหนึ่งตัวเท่าไหร่ครับอันน้อยแบบนี้ <laughs> อึ้งอึ้งอึ้งอะไรอะ ยังไงอะ
กูตามติด
พูดตามตีน <laughs> ตามติดอะไรนะ
ไอ้เท่าไหร่ตั้มคุณนะ
เท่าไหร่อะ
14,500
14,500นะครับตัวเมีย
ใช้แล้วที่มาตรฐานเลย
ตัวเมีย 14,500
เท่าไหร่ตัว37,000 74,000
โอ้ตัวน้อยยังมาไปคืนเจ้าของแล้ววะ
14,500นะตัวเมีย
มันซื้อมาด้วยกันเลยเฮีย
เอาอาร์ตว่าราคาให้ดูหน่อยคู่แม่ลูก อ่ะมาถึงคู่แม่ลูกนะครับไม่ได้แยกชุดให้นะอ่ะอยู่ในชุดนี้เลย อ่ะ
แม่นี้35,000ครับ
35,000ร้อง 35,000ลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้แม่ตัวเมีย
ครับ
เอาละครับลูกเป็นตัวผู้แต่แม่เป็นตัวเมียนะนี่
ครับ
อ่ะ
แม่นี้40,000ครับร้อง
แม่นี้ร้อง 40,000ครับลูกตัวเมีย ลูกตัวเมียแม่ตัวเมีย
ครับผม
นี่ ลูกออกเล่นะครับแล้วคู่เล่เนี่ย
แม่นี้ร้อง 38,500ครับ
38,500ร้องอยู่ครับชาโลเล่
ครับ
ให้ลูกมาเป็นบาร์มันเล่สีแดงๆนี่ อ่ะ
แม่ขอวงลูกตัวนี้
แม่ใหญ่ลูกตัวเมียเหมือนกัน เท่าไหร่ครับ
47,500
47,500ไม้ 47,500นะครับตัวเมียนี่นะครับคู่นี้ครับ แม่เขาวงลูกตัวเมียแม่ตัวเมียลูกตัวเมีย อ่ะ แม่นี้ 35,000ร้องอยู่ ให้ลูกเป็นตัวเมีย อายุเยอะสักหน่อยลูกประมาณตัวที่เท่าไหร่ตัวนี้
4 ตัว
ประมาณตัวที่3ที่4ตัวเนี้ยหัวนางตัวเนี้ย
หัวนางตัวนี้ขายไปแล้ว
ขายแล้ว 15,500เอาดูให้ดูที่ขายแล้วบ้าง 11,500 ขายแล้วครับ
ตัวนี้ขายแล้ว13,000
หัวนางตัวนี้ขายแล้ว 13,000 หัวโล้นแยกแม่ใช่ไหมเนี่ย
ครับแยก
แม่แยกไปแล้วนะ หัวเนนครับนี่หัวเนนนะครับไม่ได้ทำเขา ไม่ได้ทำเขาแล้วเนี่ย ธรรมชาติธรรมชาติล้นธรรมชาติ13,000ให้กำไรเขาก็ขายนะ
ให้กำไรเขาแต่เขาเอากำไรเยอะไรครับ
ของไรตัวพัน
แต่เขาเอากำไรเยอะเอา
ของไรตัวพัน
ไปดึงไปไหนแล้ว
ตัวนี้
คู่นี้เราดูไปแล้วเนี่ย
ตัวนี้
ตัวนี้
ต้องงี้
7,000
ร้อง 7,000
ขายแล้ว
ขายแล้วเอา
ขายได้7,000ครับ
ตัวนี้ขายไปแล้ว 7,000 นะครับ แบบนี้ 7,000 นะพี่น้องจะหางัว 5,000 4,000 ไม่มีแล้วนะ
สมาชิกบอกสมาชิก
แบบนี้เขาขาย 7,000 นะครับสมาชิก หัวแพงขึ้นทุกวันทุกวัน
ไปวะนะ
<laughs>
ไป
คืนไป
เอาอะไรเอาไม้ดิเอาไม้ให้อาร์ตดิ คู่หัวโล้นยังไม่เห็นคู่หัวโล้นเลย
ผู้หัวโล้นไม่ค่อยดีว่ะผม
แต่ดูให้เขาดู
ผู้รถมีคนประกันไว้ให้แล้วครับ
คู่หัวโล้นนะครับที่ถ่ายไว้ลงไว้วันก่อนนี่หัวโล้นสวยนี่
นี่ลูก
ติดต่อกันมาเยอะลูกตัวผู้ ให้ลูกเป็นตัวผู้นะครับ แม่เป็นตัวเมียเหมือนเดิม เนี่ยมันมีตำหนิอยู่ที่ว่ามันเป็นอะไร
หัวทก
มันเป็นบัวถกบัวถอนเนี่ยขาหลังมันเนี่ย
เป็นบางที
ภาษา
เป็นบางทีเ
ก็เป็น
เป็นบางครั้ง
ป็นสองทีแรกนะดู
เป็นบางครั้งนะเนี่ยขาหลังดูขาหลังมัน มีตำหนิซะหน่อย ไม่งั้นได้ไปกับเขาแล้ว
หายไปแล้ว
แต่มันบางทีก็หายบางทีก็เป็นแต่บอกเลยว่ามันเป็นนะ ถ้าภาษาบ้านผมสุโขทัยก็เรียกว่าสะเดาดีด นี่งึกนี่ใช่ไหม นี่นะครับ แล้วตัวผู้ตัวนี้ขายยังอาร์ต
ตัวผู้ตัวนี้
ลอง84,000อะไรนี่
23,500ยังไม่ได้ขายครับ
23,500ร้องอยู่ยังไม่ขายนะ
จะขายเพื่อน ไม่ง้อเราก็สงสาร
23,500ครับ คู่นี้ร้องเท่าไหร่
เอาเลย40,000นะแม่เนี่ย
40,000เอาเลยไม่ต้องต่อกันยาว เอาลูกมานะพี่น้องซื้อเอาลูกแต่แม่มันก็ให้ลูกสวยแหละหัวโล้น
แม่สดดี
แม่สดแต่ติดตำหนิที่ว่ามันเป็นบัวถอน
แต่ก็ซื้อลูก
เป็นไม่เยอะโอ้เป็นน้อย
แต่เป็นไม่เยอะ บอกเลยว่าเป็นครับ
เราไม่โกหกกันครับ
เป็นก็เป็น เดี๋ยวไม่เสียชื่อ
ไม่โกหกแต่ม่วง
แต่ทีมงานมั่ว
<laughs>
เฮ้ย พูดชื่อ
ไป
เราก็พูดเรา
ทีมงานผมไม่ถูกครับ
เปิดตู้เปิดตู้เปิดตู้
ม่วง พูดไปครับม่วง
ขอบคุณครับที่เปิดประตูให้ จ้ะอีกแล้วนะ
แบบลูกผมกำลังหัดพูดอ่ะ จ้าอย่างเดียว
โป้ใครอยู่คอกอ่ะ
นี่ดูดิการบัญชีอ่ะดูดิ
นี่การบัญชี
เดี๋ยวซื้อจะขาย
มาดูข้อของ โซกช้างน้อยครับ
ครับ
โซกช้างน้อยขายไปเท่าไหร่ครับลูกพี่
ขายไป40,000 กว่าครับ
ตัวละ20,000 กว่าๆทั้งนั้นนะครับพวกนี้ ที่ขายแล้วขายได้กี่ตัวพี่
ขายได้10 กว่าตัวครับ
10 กว่านี่เท่าไหร่
ขายไปแล้วก็ อยู่ตรงนู้นอะไรโคย้ายไปคอกไปบ้างอะไรบ้างอะตัว
แบบนี้ลองเท่าไหร่ครับพี่ หัวเล็กๆ
ถ้ายกเลยตัวละ3,800
23,800 ยกกี่ตัว หลายไซส์รวมกันนะชุดนี้หลายไซส์ หลายขนาด
10 ตัวพอดี
10 ตัวครับ10 ตัว 23,800 ยกเลย ยินดีให้ยก ยินดีให้ยกไปเลย
ครับ เอา11 ตัวได้ไหม
ต่อได้11 ตัว ต่อได้นะครับต่อได้นะครับนี่ เหมาข้อกันไปเลยครับ ทีมงานของโชคช้างน้อยครับโชคช้างน้อยนี่ มาจากบ้านดงกงไกรลาดอยู่กงไกรลาดเหรอ
ครับ
ครับผม
ห่างมันน้อยห่างมันเลี้ยว
แบบนี้เท่าไหร่ครับพี่ 26,000 กว่า 27,000 กว่ามีให้เลือกนะครับมาเลือกได้เลย 8,500 ก็มี 26,000 7,000 8,000ถ้าเอาหลายตัวลดได้นะครับมาเลือกได้เลยลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงสำหรับไร่ทุ่ง
เอาแก้วจะไม่ทันถามอะไรเลยอ้างไปตรวจ
พี่พงษ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไปไหนวันนี้
น้ำปาด
น้ำปาดอุตรดิตถ์
เอามึงยังไม่ซื้อเลยครับ
พี่พงษ์เท่าไหร่ตัวนอน
ครับ ตัวนอน 30,500 ครับ
แต่มันนอนอยู่มองไม่เห็นมันยืน
หาง มันด้วนน้อย
อ๋อหางด้วนนะ
ถ้าหางไม่ด้วนก็
แล้วตัวเมียข้างในนั้นนะครับขาย
ตัวเมียขายยกไปตัวละ 29,000 ครับ
29,000 ขายยกแล้วนะครับ
โครงใหญ่ๆ
เปิดประตูให้หน่อยพี่ป้อง
ไปเที่ยวสุพรรณ
ใครซื้อไป
พี่ดอน
พี่ดอนนะ 29,000
ครับ 29,000
ตัวเมียโครงนะครับ 29,000 สำหรับเข้าขุนครับไปกาญจนบุรีนี่ ไปบ้านพี่ดอนนะ เข้าขุนครับ อายุดี ขุนอ้วนแน่นอนครับ เดี๋ยวนี้เขาเอาตัวเมียขุนกันซะแล้ว มาดูชุดราคาเล็กๆลูกพี่เท่าไหร่พี่ ลูกพี่
ครับ
เท่าไหร่เนี่ย
20,000ไม่มากครับ
20,000ไม่มาก 22,000 23,000ไม่มาก
22,000 23,000ครับ เล่มี 26,500 ครับ
อ่ะเล่แบบนี้ละพี่เนี่ยเล่น้อยๆเนี่ย
เล่แบบนี้ 22,500 ครับ
22,500
ทั้งกัดทั้งเล่มีหมดครับ
ทั้งกัดทั้งเล่นะครับดูเอามาเลือกดูเอา
มี5 ตัวครับ ทั้งเล่
22,500นะครับแบบนี้
ครับ
อ๋อเดี๋ยวลบเดี๋ยวพ่นเดี๋ยวลบ
ถ่ายเท่าไร
เดี๋ยวพ่นเดี๋ยวลบเอ้าตัวนี้พ่นสีแล้ว
พ่นสีแล้ว
ตัวนี้ลบไหมลบไหม
ไม่ลบ
ไม่ลบอ้าวเท่าไหร่ครับตัวนี้
ขายแล้วครับ
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ลุง
ตัวละ เท่าไหร่ไหม
แล้วคนขายไม่รู้ตัว
24,000แหละมันไม่ถึง
24,000ตีรวมให้เลยตีให้เลยทุ่นๆไปเลย
ตัวละ3ตัว
ตัวไหนบ้างครับ
ตัวนี้ผูนี่
คู่นู้นผู
โอ้โหตัวคู่นู้นสวยว่ะเอาไหลมาพี่ไหลมาด้วย
ปล่อยผูของเขาให้ มันไม่พอห้าเจ้าห้า
24,000ครับ24,000
คู่นี้สวยครับได้ความสวยนะไม่โตเท่าไหร่แต่สวยจริงๆสวยจริงทรงพ่องัวได้เลยตัวนี้ก็ตัวหัวโล้น
ก็จะ
24,000 ตัวนี้ไม่มีเขาเขาไปไหนเออนี่24,000นะครับแบบนี้
ครับ
นี่ตัวนี้ตัวนึง
ครับผม พวกนี้ ขายไปแล้วเนี่ย พ่นสีเรียบร้อยแล้วนะครับขายแล้วโอเคจบหนึ่งแถวของตลาดนัดครับแถวนี้เป็น อีกแถวหนึ่งนะครับแถวริม ขายหมดแล้วครับปิดแล้วชุดนี้ เจ้าของไม่อยู่แล้ว ฝากติดตามด้วยนะครับผมจะรายงานราคาวัวได้ตลอดทุกนัดนะทุกนัดเดี๋ยวจะรายงาน ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน อันนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ